Yo, Skrill, drop it hard.
นี่มันนี่มันด่านอะไรเนี่ย
มันเหมือนมีแต่ห้องสี่เหลี่ยมอย่างเดียว
ใช่แล้ว
โอ้โห
เป็นด่านที่ผมคัดเลือกมาอย่างดี
คัดเลือก ดีเหลือเกิน
ต้องสิงไม่ได้วะ
เราสิ่งไม่ได้ซะแล้ว
เฮ้ยมันจะได้เวลาลืมตาแล้วมันสิงยังไม่ได้เลย
ที่เราลืมตาซะแล้ว
โอ้โหแบบโคตรแฟนตาซีครับลายแบบลูกม่วง
เฮ้ยไม่สิงไม่ได้วะ
เลือก object แล้วก็สิ่ง
สิ่งไม่ได้
โอเค
ไป
เรียบร้อย
จะ แน่ เอามันมีทางออกกันเลยเมื่อกี้ดูมันมีเหมือนมีห้องสี่เหลี่ยม
มานี่เออ
โอ้โหแล้ว
หาเจอให้ถีบเลยครับ
อะไรเนี่ย
ไม่ใครมาวิ่งผ่านปะ
<laughs>
ทำไม
มีการวิ่งผ่านด้วย
ทำไมอ๋ออ๋อทะลุนะ
ใครมาวุบ
นะ
อ๋ออย่างงี้นี่เอง
อ๋ออะไร เฮ้ย
แมปเปเลอร์
เดินทะลุ
เฮ้ย ไอ้สัส ทำไมเห็นวะ
ก็อยากอยู่เมื่อกี้แล้วเงียบๆแล้วก็สอยเลย
เฮ้ย เอาเอา
เฮ้ยยังไงก็มามันจะมุ่ง
เอา double kill double kill
ดับเบิลแคล
ใจร้ายเกิน
ดับเบิลแท็บอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยทิชชู่โอ้โห
เอ้ยทำไมภาพมัน
ออกก่อนเดี๋ยว
เฮ้ยทำไมมันมันเห็นภาพไม่มืดอะ
เอ้ยทำไมภาพมันลายๆเงี้ย
ลายยังไงพี่
กำ
ไม่สิงไม่ได้
ภาพมันเป็นสั่นๆใช่ปะ
สิงดิ
ใช่ภาพมันสั่นๆ
สิงไม่ได้ด้วยนะมาแล้ว มาแล้วมาจะถ้าจะสั่นผมไม่สั่นเลยเฮ้ยโอ้โห
สงสัยต้องรอมันเปิดตาก่อนมั้ง
สองทางเลย แม่งดักสองทางเลยเฮ้ยจะใจแล้วเราใจแล้วเราไปทางไหนวะไปนี่แล้วกัน
สามสองหนึ่ง
เฮ้ยมึงหลบไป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 
สวยใช่ครับ
มา
จะครับ
ไปไหนไปไหน
โอ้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 
ไป
เสียง
เมื่อ
ไหน
ใคร
กี้โดนไข่มา
เสียงอะไรอยู่ใกล้ๆโอ้
อยู่ไหน แบบนี้ของไม่ค่อยให้ไม่ค่อยมีให้สิงเลยวะ
ใช่ครับใช่หายากชิบหายเลยของแต่ว่าจะสิงผิดกระดาษเช็ดชู่ถึง
โน
โอ้โห
สิงไม่ได้
เฮ้ยห้องนี้
สิงหนาทิชชู่ได้ อยู่ไหนอ่ะ
อะไรวะไอ้อะไรวะ ไอ้ตีอะไรใกล้ๆวะจะ หันหลังไม่ได้ด้วยนะ เฮ้ย จะ ว่า
เฮ้ย
เจ้า
เอ้า แปลงเป็นตัวอ่ะเนี่ย
แม่งแม่งทุบมัวเลย ทุบเลยซะละเอียดเลยแหม
โหดร้ายมาก
อี
แปลงเป็นอะไรดีวะ
เป็นอะไรดีนะด้วยนะเป็นเพชรชู่เลย เป็นสบู่ก็ได้เดี๋ยวเก็บให้เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวยิงไง
เก็บเก็บสบู่ สบู่ตก
นี่ผมมีที่แบบลับๆมาก
เก้าแปด
ลับๆมาก
เนี่ยผมรวมๆอย่างเนี่ย
ลับๆมากตรงนี้
เจ็ดหก รับมากด้วยนะ
ต่อให้ professional ยังไงก็หาไม่เจอ
ครับ
<laughs>
อืม
แบบใครเป็นลายหมากรุกบ้างอะ
เฮ้ย
ผมไม่เป็นนะผม มันน่ะ <laughs> นี่ไง นี่ไงนี่
ไม่ ไม่
มันน่ะ
ไม
นี่ไง
่ ไม่
ไม่อยากไม่อยากยิงระเบิดไม่อยากยิงระเบิดจะ
ไม่
เนียน
ไม่
เข้าอย่างเดียวเลยเข้าอย่างเดียวเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ ไม่
เป็น อะไรวะอือหือ
step step
สองคนเขาทำอะไรกัน
step
สเต็ป ดักทางไว้ก่อนเลย
โลกหลอกหลอกซ้ายหลอกขวาเมสซี่เมสซี่ เมสซี่
เอา
เมสซี่เมสซี่
ไม่ตายวะ
ลูกกระสุนผ่านหน้าไม่ยังกับ
ไม่ตายวะ
The Matrix The Matrix ไอ้สัส โอ้ยโหดเกิน
ยิงผมยิงไม่เป็นร้อยนัดไม่ยิงสิไม่โดน
อุตส่าห์ The Matrix โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวหาเก่งก่อน
ไอ้ตรงนี้ผมเคยเล่นแล้วคุณตรงเนี้ยมาซ่อนตรงเนี้ย
บอกด้วย
ตรงนี้ผมเคยซ่อนแล้ว
ท่านน่ะ
ที่ตายตัวแรกเลยตรงนั้นแหละ
ตรงนั้นด้วยนะ
กำเบย
อ้าวพูดให้ไปด้วย ระเบิดยิงไปแล้วด้วยนะเราจะยิงมันยังไงวะเนี่ย
ไอ้มันวิ่งมาแล้วคุณ
นี่ก็ยิงเร็วอยู่
ผมบอกว่าตรงนั้นผมเคยเล่นแล้วมุกตรงเนี้ยเนี่ย <laughs> เอาเปลี่ยนที่แล้วไหม
นั่นน่ะ
เปลี่ยนที่แล้วไหม เก้าอี้หายตัวหนึ่ง
เก้าอี้หาย
มีบอกด้วย
เก้าอี้หาย
ไปบอกด้วย
อืมอืม อันเดะ อันเดะ อันนั่นน่ะ
เดี๋ยว
นัดเดียวจะจอดเลยนัดเดียว
ไม่ทำไมตายง่ายจังอะ โอ้เป็น
นัดเดียว
สั่นอีกแล้วสั่นอีกแล้ว
hunter ด้วย
รับสเต็ปอีกแล้วจอผม
นั่นเนี่ยเหมือนกัน dubstep เลย
สเต็ปผมไม่เป็นดัมสเต็ปเลยเลย
ดูนานๆอาจทำให้เวียนหน้าได้
เฮ้ยนี่แหละมันเป็นประเด็นที่สุดดีที่สุดแล้ว เอ้ยจุ๊บเอ้าทำไมเข้าไม่ได้วะเข้าไม่ได้กำละ อืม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 โอเค เฮ้ยแม่งเอาไปไงวะเนี่ยเฮ้ยไม่กี่วิ เอาซ่อนไงวะ
ได้เวลาลืมต
แฮ่
ไม่มี
าได้เวลา
แฮ่แฮ่แฮ่
ที่ซ่อนเลย
ลืมตา อยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้ยโอ้โหตีใกล้ซะด้วย ตายแล้ว
ได้เวลาลืมตาแล้ว
ตายแล้ว
จ้าเอ๋ เอ๋
ไม่ไม่นะไม่ไม่ไม่
เอ๋
พี่เจต้องไปทำอย่างนี้
เหมือนสัมผัสได้
อะไรอะไร อะไร
สัมพันธ์อะไรได้วะ
ถึงพลังงานบางอย่าง
เราแวงไปทุกอย่างอะตอนนี้เราแวงทุกอย่าง
อะไรดังตึงตึงตึง
ใช่
อุ๊ย
อยู่ไหนวะ
เฮ้ย ใช่เหรอวะ
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยแม่งเดินผ่านไป เดี๋ยวเฮ้ยได้เว้ยเฮ้ยเนียนเว้ยอยู่ตรงนี้แหละเออ
ตรงไหนวะ
อือหือตรงนี้เป็นประเด็น
คุณเป็นอะไรครับคุณเป็นอะไร
เป็นเป็นแบนแล้วแอบใบให้เลยเป็นหนังสือพิมพ์
โอ้โหหนังสือพิมพ์ด้วย
หนังสือพิมพ์ด้วย
อืมใบให้เลยสุดๆเลยว่าผมว่ามั่นใจตรงที่นี้เต็มร้อย
แล้วใครโทร
โอ้โห
เต็มร้อยพับหน้าจอดูเลยพับหน้าจอเป็นเป็นดีเลย
มาเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะมันมีคนโทรมา
โอ้โหผมเข้าหน้าจอเลยครับตายแล้วครับ
เอ้า
ตายแล้วครับคุณมาดูดิครับคุณก่อน
ฮะ อ้าว
อีอีแชร์
มึงเห็นได้ไงวะ
โอ้ มีคนโทรมาเซ็งมาก
อ้าวกำ
อันนี้มันสิงไม่ได้นี่หว่าย้ายห้องย้ายห้อง
ถึงว่าทำไมเห็น เดี๋ยวเดี๋ยว
ย้ายห้องก่อน
ในห้อง
ย้ายห้องก่อน
ในห้อง เออกำ สี่สาม สอง
สองต่อสอง
หนึ่ง
หนึ่ง
เรียบร้อย
ศูนย์
มันอาจจะ เฮ้ย
ตรงนี้แม่งโคตรเนียนอ่ะ
ทำไมห้องนี้มันแปลกๆวะ เฮ้ยห้องนี้ถูกหรือไม่เออ
ตรงนี้แม่งโคตรเนียนอ่ะ
มันเรียงตามลำดับที่ถูกต้อง ในห้องนั้นแน่เลย
โหคุณหาผมไม่เจอ
คิดว่าดี
เฮ้ย
แน่นอนอ่ะ
ก็ทำต่อไป
มันมีให้สองทางทาง อะไรวะ ใช่ไหมไม่สอง
นี่คุณเก่งคุณมาหลบ
คิดว่าดีก็ทำต่อไปสอนเข้าไปในนี้แม่งเลย
อ้าวอ้าว ยิงอะไรยิงอะไร
แต่ว่าทางยากทางเย็น
<laughs> ลูกกระสุนปืนเอ้ย <laughs> เห็นได้ไงวะ
โอ้
โอ้โหสาเนียนแล้ว
โอ้
แม่คือ
อ่ะ
ฉวยโอกาสตอนพี่เขาไม่อยู่
คือคือแบบว่านะต้องเข้าใจนะ
ดู
เนี่ยไรเนี่ยไรรีโมท
โอสาเนียนโอสาเนียน
ภาษาเนี่ยมองเลยว่าก้มเจอเลย
เอาผ่านผ่าน
คิดว่าดีก็ทำต่อไป
ผ่าน
ผ่าน มีผ่านด้วย
คุณได้ยี่สิบคะแนน
มีผ่านด้วย
ยี่สิบคะแนน เดี๋ยว
มีผ่านด้วย
มันนานไง
ทำไมได้ปีน้อยอย่างวะ
ขอโทษ
อื้อหือ อื้อหือยืนขึ้นเลยอะ
ขอโทษ
ดับสเต็ปอีกแล้ว
ขอโทษด้วยเฮ้ยใครวะไม่เกิดใกล้ๆเลยไปอ่ะ หนังสือพิมพ์เอาจะไม่ต้องมองทำไมวะเปลี่ยนตัว
นี่มีบอกด้วยเป็นหนังสือพิมพ์
อืม เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
พิมพ์นะ
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้บางอาจฆ่าผมเมื่อกี้
อ่าสวัสดีพี่มาพับหน้าจอมาเจอเขาสวัสดีพอดีเลย
สามวิให้เวลาหลบนะครับ
หลบแล้วหลบเรียบร้อยเดี๋ยวเดินอย่านะอย่าอย่า เฮ้ยจะ อ่า
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
มันแบบ ใส่ฟีลลิ่ง ไม่ได้เสียงแล้ววะ
อยู่ไหนวะ
มีเงียบๆเลยนะ
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยอยู่ไหนวะเฮ้ย
โอ้ย
ตกใจหมด
เฮ้ยจะโอ้ใครวะ
เอ้าตายไวจัง
คุณทำอะไรคุณ
อะไรวะไม่เห็นได้ไงเนี่ย
คุณไปหลบตรงเออร์เลอร์
เนี่ย
ได้เวลาซ่อน
อ๋อเออเลอร์คุณเออเลอร์แบบอ่ะ
ผม hack แบบ
โอ้โหคราวนี้คุณหาผมไม่เจอง่ายแน่นอน
แม่ง แม่ง hack map มีมี map error ด้วยโอ้โหนี่ผมหาที่ซ่อนไม่ได้แล้วเนี่ย มันจะเขียนว่า error ใช่ไหมล่ะใช่ป่ะ พี่เจพี่เจเป็นไหม มีหัวเราะมีหัวเราะ
มันแปลงร่างไม่ได้
มีหัวเราะเอ้ยมาละ นี่ใครครับลุงครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับลุง
พี่เจ
สัมภาษณ์หน่อยครับ ครับเอาไปไหนลง ไปไหนลงนี่นี่นี่โอ้โหพี่เดินเดินถอย
โอ้โหกำลัง
เห็นหน้าแม่งเลย
คุณทำร้ายคนแก่
อุตส่าห์สัมภาษณ์ลุงไม่ลุงไม่ยอมสัมภาษณ์อะลุงยิงอ่ะ
โอ้พี่เจพี่เจผมกำลังจะแปลงเป็นพี่อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ย
ฟาดฟาดฟาด
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไร อะไร
กำลังวนวนล้อมเออร์เลอร์
เอออะไรอะไร
ไปไหนละ
แล้วจริงๆให้โดน
ได้จับสมาธิครับ
สเต็ป
อะไรนะตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
ซ้าย
พี่ให้มันหมด
ยิงยากจังวะ
ขวาซ้ายขวาสเต็ปอะ ไม
สเต็ป่ตายเลย
โอ้โห
รอให้ออกมา
โหอะไรวะ
รอให้ออกมาแล้วออกจริง
ไม่เฟี้ยวหรอ
แบบ เมื่อกี้เราแบบเฮ้ยเดินมาแล้วเราใส่ในพี่เจเขาเขาคงจะออกมาแน่เลยเดินเข้าไป ออกมาจริงๆ เฮ้ย ที่ครับ มันเป็นลูกกระสุนมันเยอะ
โอ้โหดาวสเต็ปไม่หยุดสักที
ดัมสเตอร์ ซิสเต็มมาก เฮ้ยแม่งจะหมดเวลาแล้วรีบก่อนรีบหา เฮ้ยเพลงนี่แหละ
รีบๆนะครับ ผมโหดนะ
ฮาฟ ฮาฟด้วยนะ แม่งขึ้นมาละ
มาได้เวลาไล่ล่า
แม่งแบบเลยไม่ได้ไม่ได้มันต้อง
ได้เวลาไล่ล่า
มันต้องแบบ step แบบพี่พี่เจมันต้องใครเจอเจอใครปั๊บวิ่งหนีเดียว
ได้เวลาไล่ล่า
มันอยู่ไม่ได้อยู่
อยู่ไหนวะ
พี่เจมีซุ่มมีซุ่มเงียบมีซุ่มเงียบ
อยู่แถวนี้แหละ
จะ
ไม่ไกลจากนี้หรอกนะฮะ
ไม่ไกลไม่ไกล
ใช่
และจุดจุดนี้นะครับผมสัมผัสได้
ไม่ ไม่ไกลไม่ไกล
สัมผัสได้ว่าไง
ไล่
ลัดช็อต
<laughs>
โอ้โห
ผมเซียนครับผมเซียนแบบนี้
เขาเรียกว่าหัวเราะอย่างผู้มีชัยคุณ
คือ ไอ้ผู้มีชัย มีชัยมีมีชัยเป็นกว่าครึ่งของ
<laughs>
พูดไม่ถูกเลยเจอนัดเดียว
แปลงเป็นอะไรดีวะ
เจอนัดเดียวนี่ยืนขึ้นเลย อ่าคุณเก่งครับ เก่งครับ
ครับ
อ่าเหมือนว่าคุณจะดังแล้วนะมีคนมาขอ channel ด้วยเดี๋ยวมันให้ครับ
อีอี
กาม เดี๋ยวสักครู่
ไปซ่อนก่อนนะไปซ่อนก่อนนะจังหวะนี้
ดังรู้ได้ไงเนี่ยโอ้โห
ดูดูของครับดูของ
เข้าไปในถังต้นไม้ไม่มีใครรู้
เฮ้ยเล่นก่อนดีกว่า
ไปเล่น Facebook รอแล้ว
ไม่เอาไม่เอา เรา อืมเป็นบุกรอ สองแม่งสองแม่ง อืม นี่อะไร
อะไร
ขอที่เจ็บ
โอ้โหอะไรวะ โอสานิ่งเงียบ มองเห็นได้ไงวะ
เดี๋ยวเราเจอเลย
อุตส่าห์สงบเสงี่ยม
เดี๋ยวเราแบบนี่อะไร เฮ้ย อันนี้อะไรกัน อืมอืม
Double kill
โอ้โหแจกจนเกิด
โอ้โหแจกอะไรเราแจกอะไรเยอะขนาดนี้เนี่ย
เกิดอะไรไง ใจจนเกลียดไปไงไป
โอ้ฮะยังไงก็ขอขอบคุณคุณผู้ชม่ที่รับชมแต่แรกจนจบด้วยนะฮะ
แม มันเป็นอะไรที่เยี่ยมยอด
บ๊ายบาย อ่าเดี๋ยวก่อนนะฮะคุณผู้ชมทุกคนถ้าดูคลิปผมผลจบแล้วเนี่ยกรุณากดไลค์ข้างล่างด้วยนะฮะหรือถ้าชอบมากๆกรุณากดแชร์ตรงนี้เลยนะฮะจะเป็นพระคุณอย่างสูงเลย จากนั้นนะฮะมันก็ขึ้นกล่องข้อความที่จะให้เราแสดงความคิดเห็นนะฮะก็พิมพ์ด่าๆเจ้าของคลิปไปก็ได้นะฮะ <laughs> จากนั้นเรากดแชร์ไปเลยอย่าไปรอ และที่สำคัญนะฮะอย่าลืมกดตรงนี้ด้วยสมัครรับข้อมูลนะฮะหรือ Subscribe นั่นเอง ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับบ๊ายบาย